บทที่ หนึ่งพันยี่สิบห้า การต่อสู้ครั้งแรกของเม่ยกงจื่อ บนสนามประลองจักรพรรดิอสูรอมตะได้ประกาศด้วยเสียงอันลึกล้ำว่าการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น การต่อสู้แบบพบกันหมดหญิงคู่แรกเริ่มขึ้นในทันทีรัศมีที่มีสีสันรอบๆตัวของหนานเสเว่ยระเบิดออกมาเกือบจะในทันทีในบรรดาเจ็ดสีพลังของธาตุทั้งห้าของไม้ไฟดินทองและน้ำเป็นแกนหลัก บวกกับการหักเหของแสงที่มีสีสันที่พัฒนาขึ้นนี่คือความรู้สึกแปลกประหลาด เธอหายวับไปในรัศมีที่มีสีสันของแสงทันทีพลังของธาตุทั้งห้าหมุนรอบและใบมีดจำนวนนับไม่ถ้วนปะทุขึ้นผสมกับต้นไม้ยักษ์กระแสน้ำและลูกไฟทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในทิศทางของเม่ยกงจื่อพลังของธาตุทั้งห้าก็เริ่มแผ่ขยายอย่างรวดเร็วครอบคลุมทั้งสนาม การโจมตีระยะไกลนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดของภูตอัญมณี เม่ยกงจื่อยืนอยู่ตรงจุดนั้นประตูมิติรอบๆตัวของเธอขยับเป็นจังหวะและความผันผวนของพื้นที่สีเงินที่แปลกประหลาดก็เปลี่ยนไปในอากาศ ไม่ว่าศัตรูจะโจมตีอะไรก็ตามประตูมิติจะกลืนไปอย่างเงียบๆและหายไปอย่างไร้ร่องรอยเพียงแค่นำระลอกคลื่นสีเงินขึ้นมาที่ด้านข้างของเธอ ตอนนี้เม่ยกงจือมีความเข้าใจเกี่ยวกับองค์ประกอบของพลังอวกาศมากขึ้นเมื่อเสี่ยวซานอยู่กับเธอเขามักจะใช้ประภาคารมิติเวลาเพื่อนำทางเธอและความเข้าใจของเม่ยกงจือก็สูงมากเช่นกัน และการฝึกฝนในปัจจุบันของเธอก็ไม่ได้ด้อยกว่าจักรพรรดิอสูรนกยูงดั้งเดิมนี่เป็นเพียงมุมมองของการเปลี่ยนนกยูงเท่านั้น ไม่ว่าองค์ประกอบทั้งห้าของหนานเสเว่ยจะเปลี่ยนไปอย่างไรคำตอบที่เม่ยกงจือจะให้หนานเสเว่ยก็คือการเคลื่อนย้ายมิติ ดังนั้นจากมุมมองของผู้ชมมีแสงนับไม่ถ้วนที่มีการโจมตีทางกายภาพต่างๆโจมตีเม่ยกงจือแต่เม่ยกงจือกำลังเปิดประตูมิติและกลืนการโจมตีทั้งหมดเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง แต่แสงสียังคงแผ่กระจายอย่างเงียบๆและเริ่มล้อมรอบเม่ยกงจือจากทุกทิศทุกทางในแง่ของฐานการฝึกฝนเพียงอย่างเดียวหนานเสเว่ยราชาภูตอัญมณีผู้ยิ่งใหญ่ที่มาถึงจุดสูงสุดของราชาภูตผู้ยิ่งใหญ่มาหลายปีแล้วก็ยังอยู่เหนือเม่ยกงจือ สำหรับสถานการณ์เช่นนี้เม่ยกงจือไม่ได้หวั่นไหวเลยแม้แต่น้อยเธอยังคงเปิดประตูมิติเพื่อรับมือกับผลกระทบของฝ่ายตรงข้ามจากทุกทิศทางและความผันผวนของพื้นที่ก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อเทียบกับการยอมรับความพ่ายแพ้ในเกมที่แล้วเกมนี้น่าตื่นเต้นกว่าอย่างเห็นได้ชัดและผู้ชมก็ชมด้วยความปิติ ความแข็งแกร่งของหนานเสว่ยนั้นทรงพลังและกดขี่จริงๆเมื่อเวลาผ่านไปการใช้องค์ประกอบทั้งห้าในการหมุนจะมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆแสงที่มีสีสันดูดซับองค์ประกอบทั้งห้าอย่างต่อเนื่องในอากาศและกดเข้าไปด้านในบีบอัดพื้นที่ที่เม่ยกงจือสามารถครอบคลุมได้ สิ่งที่สามารถเห็นได้คือบริเวณสีเงินจะหดตัวลงอย่างต่อเนื่องในขณะที่บริเวณที่แสงหลากสีปกคลุมนั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆความแตกต่างของทั้งสองฝ่ายดูเหมือนจะชัดเจนมาก เทพธิดาของเจ้าดูเหมือนจะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายหนิงเฉินเอินพูดกับเสี่ยวซาน เสี่ยวซานยักไหล่แล้วพูดว่ายังไม่จบอย่าด่วนสรุปเร็วไป หนิงเฉินเอินกล่าวว่าในการต่อสู้ในระดับของเราเมื่อเราปราบปรามคู่ต่อสู้ของเราแล้วเราไม่สามารถให้โอกาสคู่ต่อสู้หันหลังกลับได้เว้นแต่จะมีสถานการณ์พิเศษ หนานเสว่มีชื่อเสียงมาหลายปีแล้วและในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเธอเก็บตัวฝึกฝนและเข้าใจพลังของธาตุทั้งห้าคุณลักษณะของพลังอวกาศมีข้อจำกัดบางอย่าง และก็ยังมีช่องว่างในฐานการฝึกฝนและประสบการณ์การต่อสู้ของทั้งสองฝ่าย หนานเสว่ตอนนี้ก็ไม่ควรใช้เต็มกำลังของเธอ เสี่ยวซานไม่ได้พูดอะไรอีกเพียงแค่ให้ความสนใจกับสถานการณ์ในสนามหนานเสว่ไม่ได้ใช้เต็มกำลังแล้วไม่กงจื่อใช้เต็มกำลังหรือไม่ ไม่มีใครคุ้นเคยกับคนรักของเขามากไปกว่าเขาในเวลานี้ไม่กงจื่อเข้าใจการเปลี่ยนแปลงขององค์ประกอบของพลังอวกาศอย่างชัดเจนในกระบวนการของการถูกกดขี่ผ่านความรู้สึกของการกดขี่ที่อีกฝ่ายนำมากล่าวอีกในหนึ่งเธอใช้คู่ต่อสู้เพื่อฝึกฝนความมั่นใจแบบนี้คืออะไร บนเวทีองค์ประกอบและพื้นที่พลังงานที่ปล่อยออกมาจากทั้งสองฝ่ายเกือบจะเต็มเวทีร่างของพวกเธอค่อนข้างลวงตาอยู่แล้วและพวกเธอสัมผัสได้เพียงความแปรปรวนของพลังงานอันทรงพลังที่ทำให้กรอบป้องกันรอบสนามประลองสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่อง แสงเจ็ดสีมีความชัดเจนบนมือและพื้นที่ครอบคลุมของสีน้ำเงินที่อยู่ตรงกลางเริ่มเล็กลงเรื่อยๆลักษณะที่ทรงพลังที่สุดของการควบคุมธาตุทั้งห้าของภูตอัญมณีอยู่ที่การสร้างธาตุทั้งห้าร่วมกัน เมื่อรวมคุณลักษณะทั้งห้าเข้าด้วยกันมันจะแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งกว่าความแข็งแกร่งของแต่ละธาตุเอง ดังนั้นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในการต่อสู้ของภูตอัญมณีคือการใช้เวลายิ่งเวลานานเท่าไหร่พลังเขตแดนของพวกมันก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น เป็นไปไม่ได้ที่ไม่กงจื่อจะไม่รู้เรื่องนี้ตั้งแต่ที่เธอเข้าร่วมในการต่อสู้เธอต้องศึกษาขุมพลังของเผ่าพันธุ์ต่างๆอย่างจริงจัง โดยเฉพาะขุมพลังเหล่านี้หลังจากเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแต่ละคนต่างก็เป็นคู่ต่อสู้ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในเวลานี้ไม่กงจือเพียงใช้พลังของมิติในการปิดกั้นเท่านั้นแต่เธอไม่มีเจตนาที่จะต่อต้านทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เธอกำลังจะทำอะไรนี่เป็นคำถามที่ผู้ชมหลายคนกำลังคิดแม้แต่หนานเสว่ที่อยู่ในการต่อสู้ก็ยังคิดคำถามเดียวกัน นอกจากนี้ยังไม่คิดว่าไม่กงจือจะจัดการได้ง่ายความสามารถในการเป็นผู้เล่นมือวางและการเป็นเจ้าเมืองเธอยังเป็นแชมป์ของการประลองของยอดฝีมือสารบรรพบุรุษและเธอมีประสบการณ์การต่อสู้มากมายอย่างแน่นอนแต่ทำไมเธอถึงต้องการให้เขตแดนธาตุทั้งห้าเผยออกมาอย่างเต็มที่เพื่ออะไร เม่ยกงจือซึ่งอยู่กลางเวทีปิดตาในเวลานี้มือของเธอร่างท่าทางต่างๆอย่างต่อเนื่องและประตูมิติดูเหมือนกลีบดอกไม้บานอยู่ตรงหน้าเธอบานออกด้านนอกเพื่อปิดกั้นพลังของธาตุทั้งห้า และในขณะเดียวกันมันยังสัมผัสได้ถึงพลังของธาตุทั้งห้าที่กดขี่ข่มเหงตัวเองอย่างต่อเนื่องและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ความกดดันเพิ่มขึ้นหรือไม่ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่สวยงามของไม่กงจือมือของเธออยู่ในวงกลมต่อหน้าเธอและวงลึกลับแห่งสวรรค์ก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆแต่ก็ไม่ได้เพื่อแก้ไขสถานการณ์นี้เธอกลับใช้ทักษะลึกลับนี้เพื่อขับเคลื่อนพลังของมิติรอบตัวเธอให้ซ้อนทับกัน พลังที่ซ้อนทับกันของมิติมาซ้อนทับกันอย่างรวดเร็วและกลายเป็นประตูแสงสีเงินทรงกลมศูนย์กลางของประตูแห่งแสงนั้นมืดสนิทแต่บริเวณโดยรอบถูกล้อมรอบด้วยแสงสีเงินเจิดจ้าราวกับประตูที่นำไปสู่อีกโลกหนึ่งเปิดขึ้นอย่างกระทันหัน การรุกรานของหนานเสว่หยุดชั่วคราวเห็นได้ชัดว่าเม่ยกงจื่อกำลังเปลี่ยนกลยุทธ์และเพิ่มพลังแห่งอวกาศ แต่ในเวลาต่อมารู้สึกว่าแม้เม่ยกงจื่อจะทำสิ่งนี้แม้ว่าประตูมิติที่เธอเพิ่งร่างใหม่จะมีพลังแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะต่อสู้กับเขตแดนห้าธาตุทั้งหมด เธอจะทำอะไร ในเวลาต่อมาเม่ยกงจื่อก็ให้คำตอบ แสงสีเงินและเงาที่น่าอัศจรรย์เบ่งบานในทันทีและท้องฟ้าทั้งหมดก็มืดไปครู่หนึ่งจากนั้นประตูแสงทรงกลมขนาดใหญ่ก็ขยายตัวและใหญ่ขึ้นในทันใด และจู่ๆก็มีพลังงานแปลกๆแทรกเข้าไปในเขตแดนห้าธาตุ หนานเสว่ได้ระมัดระวังอย่างมากแล้วแต่ในขณะนี้เธอยังคงอยู่ในภวังค์ชั่วขณะและช่วงเวลาแห่งภวังค์นี้ทำให้รู้สึกว่าเขตแดนธาตุทั้งห้าของเธอเปลี่ยนไปการเปลี่ยนแปลงนี้แปลกมากแปลกมากจนสายเกินไปที่จะจัดการกับมัน คุณลักษณะของไฟในเขตแดนห้าธาตุอยู่เหนือการควบคุมมากจนถูกถอดออกและทะเลงในประตูแสงทรงกลมที่เปิดโดยเม่ยกงจื่อทันที วินาทีถัดมาธาตุไฟก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยพร้อมกับการปิดประตูแสงวงกลมทันที ปฏิกิริยาลูกโซ่ก็เกิดขึ้นเกือบจะในทันทีเช่นกัน คุณสมบัติของธาตุทั้งห้าได้แก่ไม้ไฟดินและน้ำโลหะไม้ทำให้เกิดไฟไฟทำให้เกิดดินดินทำให้เกิดโลหะและโลหะก่อให้เกิดน้ำ จู่ๆธาตุไฟก็หายไปธาตุไม้ก็ไม่สามารถกลายเป็นธาตุดินทั้งสองเชื่อมต่อกันไม่ได้และห่วงโซ่เดิมของธาตุทั้งห้าก็ขาดในทันที คุณสมบัติสี่ประการที่เหลือก็สลายตัวออกจากการควบคุมและชนกันทำให้องค์ประกอบทั้งห้าในสนามประลองทั้งหมดผันผวนอย่างดุเดือด ส่งผลให้เกิดการชนกันภายในขององค์ประกอบต่างๆทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเมื่อนานเสว่มีปฏิกิริยามันเป็นไปไม่ได้ที่จะควบคุมเขตแดนห้าธาตุ